สวัสดีกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพาเที่ยวนะครับผม อ่าวันนี้เราจะพามาแดกอาหาร MRE กันนะครับผมนี่ นี่นะฮะ MRE นะครับผม อ่า เป็นอาหารของทหารสหรัฐอเมริกานะครับผม โอ้โห ไอ้สัตว์ มา มาแกะถุงกันเลยดีกว่าปะอืม เดี๋ยวดูเลยว่าอาหารมันจะหน้าตาหน้าแดกหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชมนะ อาอาหารเนี่ยมันเก็บได้ประมาณ สามสี่ ปีเลยนะครับผม อ่ะ แกะถุงออกมาปุ๊บ เปิดมาตาแรกอะไรวะเนี่ย โอ้โห ถุง อันนี้เนี่ยเป็นถุงซิกนะฮะ ถุงซิก เอาไว้ใส่ที่อะไรสักอย่าง อันนี้อะไรวะ อ่า น่าจะเป็นขนมนะ เดี๋ยวเรามาไล่แกะทีละอย่างนะครับท่านผู้ชมนะ อ่า อันนี้นี่สปาเกต น่าจะเป็นสปาเกตตี้นะเนี่ย อันนี้ที่อะไรเนี่ย ไม่รู้แม่งทิ้งไป นะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ คืออะไร เดี๋ยวเรามาไล่แกะทีละเมนูเหมือนกันเลยเลย อ่า นี่นะฮะ ว้าว อันนี้น่าจะเป็นขนมนะฮะ ผมเป็นขนมปังพวกอะไรนี้ อันนี้ก็คือถุงซิกนะฮะ เอาไว้ใส่พวกน้ำร้อนนะฮะ เวลาจะชงกาแฟหรือว่าอะไรนะฮะผมนี่นะ
Okay.
เออ เอาไว้แดกในยามสงครามนะฮะ เออ นี่ อันนี้ก็จะเป็นขนมนะฮะ เอ้ย อันนี้เป็นผงกาแฟดิ เป็นผงกาแฟทั้งหมดเลยนะฮะผม เป็นผงชานะฮะ นี่นะฮะ ป๊าบ เรียบร้อย มา เดี๋ยวทิ้งไปนะฮะ โอเค เรามาแกะทีละอย่างนะครับผม เริ่มจากถุงนี้ก่อนเลยแล้วกัน อันนี้มันคืออะไรวะ อ่า ใช้กรรไกรก่อน ปึ๊บ อ่า เทดิมันคืออะไร โอ้โห แม่ง อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นเนื้อนะฮะท่านผู้ชมนะ ต้องลองชิม มันคล้ายๆปลากระป๋องแต่ไม่เชิงปลากระป๋องนะฮะ อืม จัดเต็ม จัดเต็มนะฮะจังหวะนี้ เมนูแรกเปิดมานะ น่ากินอยู่นะ
ต้องรอดูเมนูอื่นนะฮะยังยังเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด นี่ฮะนี่ฮะ ผมก็ยังไม่เคยกินของอ่าสหรัฐอเมริกานะอันนี้เป็นเมนูสองนะท่านผู้ชมนะ
หมดละ มา อืม อ่ะ เก็บไว้ก่อน เราจะแกะทีละอย่างนะฮะ แล้วค่อยแดกทีเดียวนะฮะ ต่อไปเราจะเริ่มจากถุงนี้นะฮะ อันนี้แกะไปแล้วนะฮะ มาตามมาด้วยถุงนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ อืม อือหือ อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อนะ ดูไปดูมานี่เหมือนขี้เลยสัตว์ <laughs> อาหารอเมริกานะ เราก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะ ต้องลองต้องลอง อือหือ ไอสัตว์ พูดแม่งไหลออกมาแม่งเหมือนขี้เลยอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ย คนอเมริกามันกินอะไรแปลกๆงี้วะเนี่ย อื้อหือ แต่ดูจากสีแล้วน่าจะอร่อยนะฮะท่านผู้ชมนะ หรือเปล่า หรือเปล่านะ น่า มันเป็น น่าจะเป็นเนื้อนะครับท่านผู้ชม อืม โอเค หมดละ ไป อันต่อไปเลย อันต่อไป อ่า หมดแล้ว หมดแล้ว ที่เหลือจะเป็นขนมนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะขนมนะฮะ ดูซิว่าขนมมันมีอะไรบ้าง โอ้โห ขนมมันมีอะไรบ้าง มาดูซิ นี่ ว้าว นี่เป็นพิซซ่าหรือเปล่าเนี่ย เป็นพิซซ่าเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะออกดิ ไหนลองชิมดิอะไรวะ ถั่ว ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ผมไม่ชอบกินถั่ว แต่คนอื่นอาจจะอร่อยนะ อันนี้มันเป็นถั่ว อันนี้อะไรเนี่ย อืม ถือว่าเยอะนะครับ อ่า ผมได้มาในราคา สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผม อืม ขนม อันนี้ก็ขนมนะ น่าจะขนมปัง น่าจะคุกกี้นะ อันนี้ ชิมดิ อืม คุกกี้ คุกกี้ อร่อยดี อร่อยดี อืม และอันนี้คืออะไรวะเนี่ย แกะสิ แกะสิ มันคือ อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน อื้อหือ อัน อันนี้ก็อาหารมันจะเก็บได้ประมาณ สามสี่ ปีนะท่านผู้ชม สามารถเก็บไว้กินได้ หรือจะเก็บไว้สะสมก็ได้นะฮะ กลิ่นมันเหมือนอะไรสักอย่างแยกไม่ออกเนี่ย อืม ดูจากหน้าแล้ว อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องชงนะฮะ กาแฟนะฮะ
Okay.
เดี๋ยวนะ แต่ อืม นี่นะฮะ จะมีกาแฟก็นี่ มียา ให้สองเม็ดนะฮะ ไม่รู้มาทำหาอะไรยา อืม อันนี้จะเป็น น่าจะเป็น อ่า ชานะฮะ โอเค อันนี้อะไรวะเนี่ย อืม อันนี้ชิชชู่นะฮะ มีชิชชู่ให้ด้วย โอ้โห เจ๋งว่ะ นี่นะ ชิชชู่ โอ้โห สุดยอด สุดยอด มา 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 ต่อไปเป็นการชิมอาหารแล้ว ว่ารสชาติมัน ขนาดไหนนะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลย เริ่มจากอันแรกนะฮะ อันนี้น่าเป็นเนื้อนะฮะ เนื้อ อ๋อ เป็นถั่วนะ เป็นถั่ว ถามว่าอร่อยไหม อร่อยอยู่นิดนึง อืม มา แต่ละอย่างกู คือผมไม่ค่อยชอบกินถั่วเท่าไหร่นะ แต่ถามว่ารสชาติอร่อยไหม รสชาติมันออกแนวปลา ปลาปลาผสมถั่วนะ อืม แต่ถ้าคนชอบกินเนี่ยอาจจะอร่อยก็ได้ อืม อร่อย อร่อย แต่ขนมอันเนี้ยอร่อยนะฮะท่านผู้ชมนะ อืม อันนี้อะไรวะเนี่ย ยามั้ง อืม น่าเป็นยา พาราเซตามอล มา มา ได้เวลาชิมเมนูนี้ เดี๋ยวดูอ่ะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า อันนี้สิบคะแนนเต็มผมให้เจ็ดคะแนนพอ อืม อ่ะ มา เดี๋ยวนะ อันนี้มันจะเป็นเนื้อ นี่นะฮะ เนื้อ เป็นเนื้อไก่นะ หืม มันออกเปรี้ยวๆนะท่านผู้ชมนะ เปรี้ยวแบบ เหมือนของเสีย เมนูสองนะครับ เมนูสองไม่อร่อยนะครับผม อร่อยอยู่อย่างเดียวนะ อันเนี้ย อืม นอกนั้นไม่ได้เรื่องเลยนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปจะเป็นการลองเครื่องดื่มนะฮะ อ่ะ ต่อไปนะฮะ เป็นการลองเครื่องดื่มนะครับผม นี่นะฮะ เครื่องดื่มนะฮะ จะเป็นการลองเครื่องดื่ม นะฮะ ถามอย่างนี้ เราจะลองที่ซองใหญ่ก่อนนะฮะ ว่าซองใหญ่มันคืออะไร น่าจะเป็นเกลือแร่นะซองใหญ่เนี่ย ยังไง เกลือแร่จริงด้วย โอ้โห ชมพูวิ้งเลยนะฮะ ควันเน่สุดยอดนะท่านผู้ชมนะ มา แล้วก็ใส่น้ำร้อนนะครับผม ใส่น้ำร้อนลงไป โอเค ใช้การน้ำร้อนบ้านๆนะ อืม นี่นะฮะ ใส่ไปเลยนะฮะ ครึ่งแก้วพอ แล้วก็คนนะฮะ คนให้มันเข้ากัน อืม เป็นการลองเครื่องดื่มนะครับครั้งนี้ อาหารเราก็ได้ลองชิมไปหมดแล้วนะฮะ อาหารผมให้แค่เจ็ดคะแนนพอนะ ผมไม่ค่อยชอบกิน อ่า เนื้อเนื้อเท่าไหร่มันเป็นเนื้อ แต่คนอื่นอะอร่อยก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็ต้องพูดตามตรงแล้วกัน อันนี้น่าเป็นเกลือแร่สตรอเบอรี่นะฮะ โอเค วางไว้ก่อน คนอเมริกาที่ชอบกินอะไรแปลกๆนะฮะ นี่อะไรเนี่ย ชังสปาร์คเซอร์วิสกรุ๊ป กูลองซองเล็กก่อนแล้วกันนะ อยากรู้ว่ามันซองเล็กมันคืออะไรนะฮะ นี่นะ ไอสัตว์ กูเทเกลือลงไปเหรอเนี่ย ดูนะ เกลือนะฮะท่านผู้ชมนะ ดีนะกูไม่ใส่น้ำร้อนเนี่ย อืม
What the fuck?
โอเค มา เรามาลองที่ซองนี้ อ่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นครีมหรือเปล่า ลองแกะดิ เท อะไรวะ อ๋อ เป็นซอสมะเขือเทศนะอันนี้ เป็นซอสมะเขือเทศ อร่อยดี อร่อยดี อืม อร่อย อ่ะ มา เมื่อกี้เป็นซอสมะเขือเทศนะฮะ อันนี้เราจะ อ่า ตัดดู แล้วมันเป็นอะไรดูสิ ผงขาว เนี่ย อืม เป็นนมนะฮะ อันนี้เป็นนม เป็นนมนะฮะ อันสุดท้ายอะไรวะ อันนี้อันสุดท้ายนะฮะ กาแฟ นี่จะเป็นกาแฟนะฮะท่านผู้ชมนะ โอเค ตัดไป เป็น เป็นผงกาแฟนะอันนี้นะ อื้อหือ กลิ่นหอมมาเลยเชียวนะฮะ ไป ใส่น้ำร้อนนะฮะ อืม กาแฟดำนะฮะท่านผู้ชมนะอันนี้ อืม นี่นะ ดูนะ ว้าว มันจะมีครีมนะฮะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ นี่ คนให้มันเข้ากันก่อน นี่นะท่านผู้ชมนะ ก็เมนูมันจะมีประมาณนี้แหละ อืม สำหรับ อ่า อาหาร MRE ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กด subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ